ใหม่ที่ 9 เราจะมีแอปพลิเคชัน SOS หากคุณประสบอุบัติเหตุ หรือเกิดเหตุใดๆที่ไหนในกรุงเทพมหานคร ท่านสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือเข้ามาผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้ทันที จะมีพลเมืองดีที่อยู่ใกล้ๆ และมีหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือปกป้องคุ้มครอง ที่สำคัญทุกคนจะช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย ระบบนี้ยังสามารถดึงคนที่อยู่ใกล้ๆ สามารถเข้ามาร่วมเป็นพยาน หากเกิดเหตุอาชญากรรม ทุกคนสามารถเรียกขอความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที ชีวิตของคนทุกคนมีค่า เมื่อถึงนาทีฉุกเฉิน อาจจะไม่มีใครเข้าไปช่วยได้ทันท่วงที คนถูกรถชน คนถูกทำร้าย คนล้มลงหมดสติ คนถูกล่วงละเมิดทางเพศ ผู้หญิงที่เดินทางในทางเปลี่ยวตอนกลางคืน เราจะสร้างกรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองปลอดภัย